พี่ยังไม่มี
นู่นไงเขาเอานู่นไงขาวขาวเกิดมานิดนึง
คลิกก่อนยูนิที
อ่า
อ๋อเชีย เราจะทำ
เราไปสัมภาษณ์ครูปิงกันต่อดีกว่า ครูปิงส่วนมากคลิปที่ลงในช่องครูปิงเนี่ยครูปิงจะถ่ายมือถือมากกว่า
ใช่
ไงครับสู้ไหมครับ
ถ่ายมาถ่ายคืนนะอ่ะ ถ่ายมาถ่ายคืนอ่ะ เอากล้องเอากล้องเล็งกล้อง
กล้องตายกล้องละ
เดี๋ยวให้อ่า ครูพี่ปิงไปเอากาตั้งก่อนเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้นัดเลยเนาะผมนะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ลงเพลงแต่เราเราจะลงกิจกรรมกันมากกว่า แต่วันนี้เราจะไปอ่ะออกไปทำกิจกรรมกันครับ แล้วก็สวัสดีทักทายเพจใหม่ด้วยสำหรับนี่คนนี้ฝากด้วยแล้วกันน้องบัวนะครับ ชื่อเป็นอะไร ครับพูดเสร็จแล้วก็เดินออกเดินออกแล้วหยิบหมวกนะครับสาวใบ สาวใบวันนี้พาตะลุย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออแบบกระโดดมาแล้วตำหนักกันปะแค่นั้นพอ สวย
ผมมันสวยได้แค่นี้ พี่มันมันจะ
ขอพูดจบคลิป
โบกมือหน่อยแล้ว
อะไรอ่ะ โดน กล้วยอะไรวะ กล้วยอะไร
กล้วยอะไรเสียงดัง
กล้วยอะไร
กล้วยกล้วยกล้วยฉาบ ใช่ป่ะ
แน่นอน
อย่าบอกว่ากล้วยอย่าบอกว่ากล้วยฉิงนะไม่มี กล้วยที่เสียงดังก็ชุกกล้วยเมียหาย
ฮะ
กล้วยเมียหาย ก็เสียงดังเหมือนกัน
อ๋อ มันด่าง
ด่าเฮียมันด่ากว่าจะด่าด่ากว่าใจ
แล้วหนูก็คือตัวเลยด้วยวะ
อะไรอะไร
พี่พี่อ่ะปิงเคยได้ยินพี่จิตด่าพี่ไหม
ก็ได้ยินบ่อยนะอันมันก็ได้ยินกัน
อย่างนั้นอย่างนี้โอ๊ยหนูได้ยินจนชินแล้ว แกก็บ่น
เงยหน้าขึ้นมานิดนึง โอเค ไม่ต้องกล้องนะสามสอง
เจ้าวงเทพธารา ชื่อภาษาอังกฤษ
ใช้มือถือ
เซนนาโม
ไปดูนะก้มหน้าขึ้นก้มหน้าขึ้นโอเคหน้าหลัง
นัม ที่เหลือขี้เกียจอ่าน
สามสี่สอง
เราไปสัมภาษณ์ครูปิงกันต่อดีกว่า ครูปิงส่วนมากคลิปที่ลงในช่องครูปิงเนี่ยครูปิงจะถ่ายมือถือมากกว่า
ใช่กำลังแต่กำลังจะพัฒนาไปเป็นกล้องซึ่งกำลังดูอยู่ไม่รู้จะเอาตัวไหนดี
ใช่เลยผมเป็นคนที่ไม่มีกล้องแต่ว่าชอบถ่ายรูปมากแล้วก็ได้รู้จักกับปิงนี่ก็คือได้วิชาหลายอย่างครับผมนะไม่ว่าจะเป็นมุมภาพหรือว่าการถ่ายวิธีง่ายๆกับมือถือที่เรามี กล้วยด่างกล้วยด่าง ด่างเดดนะ รอยังไง ใช่
ใช่ค่ะมือถือเปิดไว้เลย
ไอ้ฝนตก มา ตามวันนี้ตาม น้องบัวนางแบบสาวสวยกับครูปิงมาครูปิงนี่ช่องอะไรนะวันนี้เราวิดีโอไปลงช่องอ่าอะไรที่นี่อยู่ได้
โดยไม่ต้องมีเอง
โอเคนี่ช่องคุณปิงวันนี้อ่ะมี โปรแกรมกันเนาะเดี๋ยวลุ้นดูกัน
เนี่ย
ลงกี่โมงครับปิง
บอกเวลาไม่ได้เพราะขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดเสร็จกี่โมง
โอเคลุ้นเอายังไงตามตามตาม Facebook ได้ใช่ไหมหรือว่าตามช่องไปติดตามช่องเลยเนาะช่องน้องปิงก็ที่นี่อยู่ได้ไม่มีเองเนาะแล้วก็น้องบัว
ใช่ใช่ไปติดตามช่อง
ของน้องบัวนี่เพจ
ติดตาม Facebook แล้วก็เพจ
อ่ะ
เพจฉันจะไป
แล้ว Facebook อะไรครับ
Facebook บัวเอี้ยวฉาย
เย้
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
<laughs>
I know you think she's sweet as candy. I know you wanna be with her. But Josie.